สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับแหมวันนี้จะทำคลิปเอาใจคนที่อยากจะขาวทำยังไงถึงจะขาวนะครับก็ตามนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับตาม YouTube ตาม Facebook อะไรต่างๆเขาจะมีสูตรสูตรหนึ่งนะครับผมที่โอ้โหฮิตกันมากนั่นก็คือว่าการบีบเอามะนาวคั้นเอาน้ำมะนาวนะครับมาผสมโลชั่นนะครับมาผสมครีมอาบน้ำแล้วก็มาทาผิวนะครับผมเพื่อเป็น whitening ให้กับผิวขาวขึ้นแต่ว่าต่อตระกูลนะครับบางทีบางครั้งก็ขี้เกียจที่จะไปตลาดไปซื้อมะนาวขี้เกียจที่จะต้องมานั่งบีบมะนาวนะครับผมก็เลยมีนะครับโลชั่นตัวหนึ่งนะครับผมที่ใช้เป็นประจำแทนสูตรนี้นะครับผมนั่นก็คือนี่เลยนะครับโลชั่นของการ์นิเย่ที่ต่อตระกูลซื้อแล้วซื้ออีกถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็ต้องรีบไปซื้อมาตุนกันไว้ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงซื้อ1แถม1นะครับผมอันนี้รีบสอยมาเลยใช้เป็นประจำต่อเนื่องซื้อแล้วซื้ออีกหมดขวดหนึ่งก็ต้องต่ออีกขวดหนึ่งแล้วก็2ขวดนี้ใกล้จะหมดแล้วก็ต้องรีบไปซื้อมาใช้กันนะครับดีที่ต้องไม่ต้องมานั่งบีบมะนาวต้องไปหาซื้อมะนาวนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสูตรที่เขาแจกกันกับการใช้มะนาวนั้นจะไม่ดีและก็ไม่ได้ผลนะครับอันนั้นก็ถือว่าดีและก็ได้ผลมากๆแต่ว่าต่อตระกูลก็จะไม่ค่อยที่จะ ไปเลือกซื้อมะนาวแล้วก็มานั่งบีบมะนาวก็จะใช้โลชั่นตัวนี้แทนนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผมว่าโลชั่นตัวนี้นะครับมีส่วนประกอบอะไรยังไงกันบ้างที่จะช่วยให้ผิวของเราขาวขึ้นและเคล็ดลับการใช้โลชั่นตัวนี้ให้ได้ดีให้ได้ผลนะครับแล้วก็ขาวเร็วนั้นจะต้องทำกันอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับเอาละครับมาถึงเคล็ดลับกันดีกว่านะครับผมว่าการทาครีมของการ์นิเย่สูตรมะนาวตัวนี้เนี่ยทำอย่างไรถึงจะได้ผลดีและก็เห็นผลเร็วนะครับเคล็ดลับของต่อตระกูลก็ง่ายมากเลยไม่มีอะไรมากนะครับแต่อาจจะติดเรทเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือว่าหลังจากที่เราอาบน้ำกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ปิดประตูปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็แก้ผ้าเลยครับแก้ผ้าเสร็จแล้วเราก็เปิดพัดลมเบอร์3นะครับผมเอาแรงสุดเลยนะหรือว่าใครที่ติดแอร์ก็เปิดแอร์นะครับให้เย็นชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ใช้การ์นิเย่ตัวนี้สูตรมะนาวเนี่ยนะครับสีเหลืองนี่แหละนะครับทาให้ทั่วทั้งตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคอหน้าคอนะครับผมหรือว่าจะเป็นแขนเป็นลำตัวขาแล้วก็หลังเท้าของเราให้ทั่วตัวเลยนะครับในขณะที่ผิวของเรายังชุ่มชื้นอยู่ยังไม่แห้งดีนะครับเพราะอะไรเพราะจะทำให้โลชั่นเนี่ยทาง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะนะครับเกลี่ยโลชั่นได้ง่ายไปทั่วตัวนะครับผมแล้วก็เก็บกักความชุ่มชื้นนะครับผมให้เราได้ดีด้วยนะครับผมทาทั่วตัวเสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับผมก็อย่าลืมที่จะหาครีมกันแดดที่มี SPF สูงสูง 50 บวกขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ PA บวกบวกบวกนะครับยิ่งบวกเยอะก็ยิ่งดี SPF สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับมาทานะครับให้ทั่วตัวกันด้วยหรือว่าจะเป็นส่วนที่จะต้องออกแดดแล้วก็โดนแดดอยู่บ่อยๆนะครับก่อนที่เราจะออกจากบ้านไปเรียนไปทำงานและนี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่ได้ผลดีขาวขึ้นเร็วของต่อตระกูลนะครับเพราะอะไรเพราะว่านะครับโลชั่นตัวนี้เป็น whitening ที่ช่วยในการผลัดผิวได้เป็นอย่างดีแล้วก็เราได้มีการทาครีมกันแดดปกป้องก่อนที่ออกจากบ้านแค่เพียงเท่านี้ผิวของคุณก็จะขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่ต้องระวังกับการทาครีมตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือว่าครีมตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับยิ่งโดยเฉพาะใครที่ผิวแห้งมากหรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยนะครับก่อนจะใช้โลชั่นตัวนี้ควรจะทดสอบที่ใต้ท้องแขนของเราก่อนนะครับคือทาครีมตัวนี้ทิ้งไว้ที่ใต้ท้องแขนของเรานะครับทิ้งไว้1คืนตื่นขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันไม่แสบไม่ลอกไม่คันยุบยิบนะครับไม่เป็นผดหรือว่าไม่เป็นผื่นก็แสดงว่าเราสามารถจะใช้ครีมตัวนี้ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็น whitening นะครับเป็น สารสกัดนะครับผมที่ช่วยในการผลัดผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางอยู่แล้วอาจจะแพ้ครีมตัวนี้ได้ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับใครที่เป็นผิวธรรมดาผิวมันผิวผสมนะครับต่อตระกูลเชื่อนะว่าใช้ครีมตัวนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับและนี่คือ Garnier Body Light Extra Whitening Repairing Milk Lotion นะครับเป็นมอยส์เจอไรเซอร์เป็นโลชั่นนะครับเป็นครีมทาตัวนะครับผมที่เรียกได้ว่ามีส่วนผสมของมะนาวนะครับผมเพื่อผิวกระจ่างใสกันนั่นเองนะครับก็ถือว่านะครับเป็นโลชั่นตัวดังมากๆเลยนะครับที่มีสารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาวนะครับเพิ่มขึ้นมากมายหลายเท่าเพื่อผิวขาวกระจ่างใสนั่นเองนะครับเจ้าตัวมะนาวที่เขาสกัดมาในครีมหรือว่าโลชั่นตัวนี้นี่แหละนะครับผมที่จะช่วยให้เราผลัดผิวนะครับถือว่าเป็น whitening ที่ช่วยในการผลัดผิวได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นใช้อย่างต่อเนื่องนะครับผมก็รับรองได้ว่านะครับผิวของคุณจะขาวขึ้นกันอย่างแน่นอนเดี๋ยวต่อตระกูลมาสรุปนะครับการทาครีมของการ์นิเย่นะครับสีเหลืองนะครับสูตรมะนาวแบบนี้ให้ได้ผลดีกันอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือว่าหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะครับให้ชโลมครีมตัวนี้ให้ทั่วร่างกายทุกส่วนเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก่อนจะออกจากบ้านให้ทาครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆทาทับลงไปด้วยนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าผิวที่ขาวขึ้นแล้วก็มีการผลัดผิวก็จะไวต่อแดดถ้าเกิดว่าไม่ป้องกันผิวจากแสงแดดนะครับผมแสงแดดก็จะยิ่งทำลายผิวของเราให้กลับมาดำยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับการทาครีมก็เลยไม่เห็นผลเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ครีมตัวนี้อย่าลืมทาครีมกันแดดดีๆ SPF สูงๆทับลงไปด้วยนะครับแล้วก็จะให้ดีในทุกเดือนเราก็ควรจะมีการสครับผิวการขัดผิวกันด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าๆนะครับเดี๋ยวจะเอาสูตรการขัดผิวเพื่อผิวขาว มาฝากกันก็แล้วกันเพราะว่าเป็นปัญหาที่ยอดฮิตมากๆหลายคนอยากจะรู้มากเหลือเกินว่าทำอย่างไรจะขาวทำยังไงจะขาวทำยังไงจะขาวนะครับอ่ะก็ค่อยๆทยอยบอกเคล็ดลับกันไปก็แล้วกันแต่นะครับผมครีมนะครับสูตรนี้ของการ์นิเย่ของต่อตระกูลใกล้จะหมดแล้วนะครับทั้ง2ขวดเลยคงจะต้องไปซื้อมาใหม่กันแล้วล่ะนะครับคลิปหน้ามีอะไรดีๆเด็ดๆนะครับโลชั่นตัวไหนออกมาใหม่ใช้ดีหรือไม่อย่างไรใช้แล้วนะครับเกิดผลอย่างไรมีอะไรจะแนะนำติดตามได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้รวมถึงสูตรการดูแลตัวเองที่เวลาไปไหนมาไหนต่อตระกูลมักจะโดนถามซ้ำๆอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองก็จะเอามาฝากกันด้วยวันนี้ดีเจต่อรีวิวเวอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ